Hello everyone, how are you today? สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมเอ่ย วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนพวกเราในเรื่อง food food นั่นก็คืออาหารนั่นเองนะคะ อาหารที่เราทานในแต่ละวันนั้นมีอะไรบ้างนะ นักเรียนรู้จักไหมเอ่ย ถ้านักเรียนยังไม่รู้จักนะคะ วันนี้คุณครูอาจจะพาเราไปเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ food นะคะ นั่นก็คืออาหารมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ
Milk, water, tea, ice, egg, cake, ham, bread, ice cream.
ทีนี้เรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกหนึ่งรอบนะคะ ไปชมรูปภาพกันเลยค่ะ
Milk, water, tea, ice, egg, ham, cake, bread, ice cream.
หลังจากที่เราเรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วนะคะ คุณครูมีหนึ่งคำถามที่จะถามพวกเรานะคะ นั่นก็คือ อาหารที่คุณชอบคืออะไรนะคะ คุณครูจะถามเป็นภาษาอังกฤษว่า What food do you like? What food do you like? แปลว่า อาหารที่คุณชอบคืออะไรนะคะ เราสามารถตอบเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า I like ตามด้วยชื่ออาหารนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคุณครูชอบกินเค้กนะคะ คุณครูก็จะบอกว่า I like cake.
Okay, today I have a game for you นะคะ วันนี้คุณครูมีเกมมาให้พวกเราเล่นนะคะ นั่นก็คือเกมทายคำศัพท์นั่นเองนะคะ คุณครูก็จะถามพวกเราว่า What food do you like? ตามด้วยรูปภาพที่คุณครูขึ้นมานะคะ ให้นักเรียนตอบว่า I like ตามด้วยคำศัพท์ที่เป็นรูปภาพคำนั้นนะคะ โอเคไหมคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ Let's go. What food do you like? What food do you like? What food do you like? โอเค สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมอัดคลิปการเล่นเกมตอบคำถามมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Goodbye บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ